จะเอาตกหรือไม่ตกตกจริง ๆ เห็นไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามืดๆและเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปทั้ง เสียงที่ได้ยินในผ่านตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองออนเซ็น kinosaki จังหวัดเฮียวโกะนะครับ ก็ เป็นเมืองที่เขาบอกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้ามีโอกาสต้องมา สัมผัสกับบรรยากาศ ถนนที่เดินอยู่ตอนนี้มันเป็นถนนเส้นกลางที่ผ่านกลางเมือง สองด้านซ้ายด้านขวาของถนนก็จะ มี ที่พักที่เป็นเรียวกังสไตล์แบบญี่ปุ่น แล้วก็มีร้านรวงที่เปิดกันอยู่ มีหลากหลาย สไตล์ ร้านอาหาร ร้านซูชิ ร้าน ของที่ระลึก ที่เป็น ของฝาก handmade ประจำเมืองของเขานะครับ ก็เมืองkinosakiนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวัดเฮียวโกะ เขาบอกว่าก่อนตายสักครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสต้องมากันนะครับ เมืองkinosaki ก็บรรยากาศ ชื่อบอกแล้วเมืองออนเซ็นก็มีออนเซ็นที่ มีอยู่ในที่พักทุกท่านที่เวลามาพักที่นี่ในเดียวกัง ก็จะมีออนเซ็นประจำโรงแรม อันนั้นเป็นของที่มีแน่นอน แต่ที่เป็นไฮไลท์นะครับ เมื่อเวลาเรามาเช็คอินทางโรงแรมก็จะมี คูปองให้นะครับ สำหรับเราใช้ในการ ไปอาบน้ำในบ่อต่างๆ ซึ่ง เขาบอกมี7บ่อ มี ลักษณะ ของจุดเด่น แต่ละบ่อต่างๆกันไป เกิดใครจะมาทำคะแนนด้วยการอยู่ให้ครบ7บ่อก็ต้อง น่าจะต้อง2คืน คืนเดียวไม่น่าพอ เพราะแต่ละบ่อก็จะมีไฮไลท์ต่างๆกันไป นี่อีกหนึ่งบ่อนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ นี่นะครับลักษณะของโรงอาบน้ำถ้าคนญี่ปุ่นเรียกโรงอาบน้ำ โอฟุโร ที่นี่ก็สามารถ ใช้บริการได้ในหนึ่งใน7บ่อสามารถใช้บริการได้ทั้งหมดนะครับแต่เราจะกลับมานะครับเพราะว่าพอดี วันนี้มีดอกไม้ไฟเดี๋ยวเราจะไปดูดอกไม้ไฟกันก่อน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะกลับมาพบกัน โกโจโนยูเนาะ อันนี้ ที่นี่เขาใช้คำว่าโนยูนะโนยูไม่ใช่คำว่าออนเซ็นเขาใช้คำว่าโนยู เนี่ย ทุกคนที่มาเที่ยวเมืองนี้ก็จะใส่ชุดยูกะตะ เวลาเราไปเมืองอื่นเขาบอกว่ามาญี่ปุ่นใส่ชุดยูกะตะห้ามออกนอกโรงแรม จุดเด่นที่นี่ก็คือโรงแรมเวลาเราไปใส่ชุดยูกะตะห้ามใส่ชุดยูกะตะออกไปข้างนอก ใส่ได้เฉพาะในโรงแรมเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ใส่แล้วต้องเดินออกข้างนอก ก็เป็นไฮไลท์นะครับ อันนี้ก็ศาลเจ้าประจำเมืองเนาะช่วงนี้ที่เรามานะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นกลางวันก็เป็นแหล่ง shopping center นี่ดูผู้คน สวยงาม บรรยากาศยามค่ำคืนเนาะ ที่เห็นนี่เป็นชาวญี่ปุ่น 90% ต่างชาติน้อยมากครับตอนนี้ ก็ เหมือนกับงานวัดบ้านเราดีๆนะครับแต่ว่าเป็นงานวัดสไตล์แบบญี่ปุ่นแต่ว่ามันเป็นของประจำเมืองเขาเป็นอย่างนี้ทุกวันเนาะ นี่เขาบอกช่วงนี้คนไม่เยอะดูนะขนาดคนไม่เยอะนะ ถ้าคนเยอะจะขนาดไหน นะครับก็ ใครมีโอกาสนะครับมาได้เลยครับเมืองkinosaki ก็ ลงสนามบินosaka แล้วก็นั่งรถไฟกันมาถึงสถานีkinosakiเลย ถ้าจะใช้บริการทัวร์ก็ ท่านรู้จักทัวร์ที่ไหนก็ เรียนเชิญแต่ถ้า มีโอกาสก็แนะนำบริษัท KSK ทีมทัวร์นะครับเพราะว่าที่นี่ก็ จะเป็นเมืองที่ทาง KSK เขาก็มีพันธสัญญากัน MOU กันหลายเรื่องก็มีโอกาส โรงแรมมีหลากหลายนะตั้งแต่คืนละ 5-6 หมื่นเยนไล่ลงไปทั้ง 15,000 เยนหลายหลายราคา มีให้เลือกกันตามสไตล์ แต่งตัว แบบเขาแต่งกันนี้ครับเนี่ย มาเดินเล่นก็สนุกคนที่อายไม่กล้าลงบ่อออนเซ็น ที่นี่เป็นบ่อแยกนะครับบ่อหญิงบ่อชาย ไม่ได้เป็นบ่อรวมนะครับแต่ว่า อาคารอยู่ในอาคารเดียวกันแล้วก็หญิงส่วนหญิงผู้ชายส่วนผู้ชาย ก็ น่าจะสร้างความประทับใจสำหรับบุคคลท่านใดที่ มี ความปรารถนาหรือชอบในการลงแช่ในบ่อออนเซ็น นะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยๆนะครับสองข้างทางก็มีร้านรวงต่างๆก็พยายามดูได้จากภาพช้าๆเรื่อยๆอันนี้ที่ผมกำลัง ทำคลิปอยู่นี้ที่นี่นะครับตอนนี้ก็ 20:30 น.และกำลังเดินไปที่ใกล้ๆแม่น้ำ เพราะว่าวันนี้ หรือช่วงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เขาจะมีงานฮานาบินะครับหรือการจุดดอกไม้ไฟ แต่ใช้เวลาในการจุดไม่นานนะครับ ประมาณ5 นาที เพื่อเป็นสีสัน คนต่างชาติไม่ค่อยได้มาแต่ว่า คนญี่ปุ่นเขาเที่ยวกันเองนะครับเมืองนี้ ก็ ใครที่ อยากจะเที่ยวที่เป็นกิมมิคญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ เรียนเชิญที่นี่ นอกจากบ่อออนเซ็นที่ว่ามี7บ่อให้ได้ ลงไปแช่กันให้ตัวเปื่อยกันไปข้างหนึ่ง ที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆยังมีนะครับเฉพาะในเมืองนี้ก็จะมี สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากได้คือ วัดที่อยู่บนยอดเขาโรปเวย์นั่งกระเช้าขึ้นไป วัดออนเซ็นจินะครับ ที่นี่ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ จะมี ลักษณะพิเศษคือทุก33 ปีก็จะเปิดให้3 ปี แต่ตอนนี้ปิดแล้วนะครับคือสามารถเข้าไปไหว้ได้ปกติเรา แค่ไม่ได้เห็นพระพักตร์ขององค์เจ้าแม่กวนอิม ก็เจ้าแม่กวนอิมนี่ก็มีเรื่องเล่าต่างๆนะครับเดี๋ยวมีโอกาสคงได้เล่าให้ฟัง ในคลิปที่จะไปวัดออนเซ็นจิอันนี้ก็อีกหนึ่งโรงอาบน้ำนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งโรงอาบน้ำนะครับนี่ อิจิโนยูนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะ มีดอกไม้ไฟแล้วเขาจะจุดดอกไม้ไฟแล้ว ครับจะจุดดอกไม้ไฟกันแล้ว มองย้อนกลับไปนิดนึง อันนี้เป็นคลองนะครับสะพาน เป็นคลองที่
เตอร์นะครับ เดินทางกันมา เด็กก็มารอกัน
วันนี้มีดอกไม้ไฟก็รอดอกไม้ไฟ อันนี้ก็น้ำใสๆ
รอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วครับ ครับ รอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
นะเสียงเก๊ะดังกันกุ้งเก๊กกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กมารอดูดอกไม้ไฟกันตรงนี้แหละนะครับ ก็
ก่อนหน้านี้
เห็นเขาบอกว่า
นับครั้งไม่ถ้วนละประทับใจอะไรที่นี่ครับ
ครับก็เมืองkinosakiนะครับ มีอาหารอร่อย มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ นอกจากมีวัดมีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย ก็จะมีความน่ารักเป็นเมืองเล็ก นะครับ แต่ว่ามีความมีอัตลักษณ์พิเศษหลายอย่าง ก็ ใครมีโอกาสนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งบ่ออาบน้ำนะครับ นี่ก็เป็นอีกบ่อนะครับ ยานากิยูนะครับ อันนี้อีกหนึ่งบ่อ เดินมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เมืองkinosakiฮานาบิ ก็ประมาณ5 นาทีนะครับ ที่เขาแจ้งมา สถานที่เขาจุดดอกไม้ไฟนั้นอยู่ทางริมแม่น้ำนะครับ อันนี้เป็นคลองครับคลอง แต่ที่เขาจุดดอกไม้ไฟนั้นจะเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่นะครับ ที่นี่ถึงบอกว่ามีปูปลา น้ำทะเลออก เพราะว่าเป็นเมืองน้ำเค็มที่ปล่อยน้ำเค็มมาเจอกันโอ้โหโอ้โห จัดหนักจัดเต็ม5 นาทีขนาดนี้ไม่หยุดก็โอเคนะครับ โว้ เดี๋ยวให้คุณดิดถ่ายภาพนิ่ง ส่งภาพนิ่งมาทั้ง 3-4 ภาพ ถ่ายนิ่งๆดี เนี่ยถ่ายนิ่งๆเงี้ยทันอย่างเงี้ยภาพนิ่งๆตอนทีๆอย่างเงี้ยทัน อย่างเงี้ย ถ่ายภาพนิ่งทัน หมดไม่ทันแล้ว บอกอ้วนมาดูเลย โอ้ โอวาริกานะ
ทำไมเขาเดินกลับทางเดิม
เรื่องอะไรเองรู้หัวลั่น เนี่ยกลางคืน
นี่อีกบ่อหนึ่งบ่อมันมีบ่อน้ำร้อนมานี่บ่อนี้อีกบ่อหนึ่ง มีที่แช่เท้าอาชิโนยูเลยนะ
ไหน มันแช่เท้าก่อนเถอะปะ
บ่อนี้ปิดแล้วเหรอ
วันนี้ปิดมั้ง
ปิดอ๋อเพราะบ่อนี้ปิดหนึ่งบ่อนี่ ถ้ามันสว่างอย่างนี้ก็ดีนะพี่หมี
อะไร
ถ้าไฟมันสว่างแบบนี้
เออเนี่ยถ้าไฟมันประมาณเนี้ย
มันจะเดินให้เดินง่ายนะ
二人でザル柄にしちゃ
แล้วครับเมื่อสักครู่เราก็ชม งานดอกไม้ไฟประจำเมืองช่วงฤดูร้อนเข้าไปแล้วนะครับก็สวยงามไปตามท้องเรื่อง ตอนนี้เราก็เดินมาบริเวณถนนเส้นตรงเส้นนี้นะครับ คือเดิน เรียบกับคลองที่เห็นกันอยู่เมื่อสักครู่ กับเส้นนี้เดินตรงไปสุดทางก็จะเป็นสถานีรถไฟkinosaki Station นะครับ ถนนเส้นนี้ถ้าเป็นช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันถึงเย็นไม่ตอนนี้มัน3 ทุ่มแล้วนะครับที่กำลังถ่ายทำตอนนี้ ก็ร้านรวงเริ่มปิดไปเยอะแล้วถ้าเป็นช่วงเช้าถึงช่วงเย็น จะมีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักมีร้านกาแฟครับ ร้านขายอาหารซูชิดังๆหลายร้านร้านขายเนื้อที่นี่ ที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเนื้อโกเบแล้วก็ยังมีร้านอาหารต่างๆอีกมากมายร้านเค้กร้านขนม ร้านโอ้สารพัดอย่างแล้วก็เดินตรงไปก็จะมีออนเซ็นอีกหนึ่งจุดอยู่ใกล้ๆสถานีเป็นออนเซ็นที่ใหญ่ใหญ่นะครับอันนี้ก็ ถ้าเรามาเดินกลางวันก็จะมีร้านขายผลไม้มี ต่างๆให้ เราได้สนุกสนานกับการเดินชิมช็อปใช้แชะนะครับผมสนุกแน่นอนครับวันนี้นะครับ ร้านยิงปืนปาเป้า น่าสนุกสนานเนี่ยยิงปืนงานวัดบ้านเราเลย
เล่นเกม เล่นยิงเป้า
ต่อแถวรอกันเนี่ยยาว
สนุกขนาดนั้นเลย
ๆร้านใหม่ร้านใหม่ ยูกาลีวานิลา
ถ่ายรูปแบบสติ๊กเกอร์
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิด อันนี้ที่อาบน้ำอยู่ใกล้ที่ กระเช้านะครับ